ใช้ลูกซองดีกว่า
ไปลุย
ข้างในมันยิงตายง่ายก็จริงแต่ว่ามันไอเนี่ย
เหี้ยนี่ เป็นออกมาเป็นนัดเดียวอ่ะมัน
มันต้องยิงมันต้องยืนนิ่งๆอ่ะไม่ชอบ
ไม่ค่อยเหมาะกับคนยังไงอะไอ้เหี้ยซอมบี้เยอะขนาดนี้ยิงทีละนัดแม่งไม่ไหวจริงวะ
จริง ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยครับว่าง ไม่คิดจะเปิดเข้าไปหน่อยอะ
เปิดอะไม่เปิดใจ
รีบจบเกมเลยเหรอ อุ้ยฟ้าแลบ
แป๊บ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 ใส่หมวกแก๊ปแป๊บนึงครับ
แลบมาถึงในนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยเติ้ลมีผีโอ้โหมีจริงด้วย
พี่สันสัน
มันมาเยอะอะดิ ที่พื้นสั่นเพราะมันวิ่งมาเยอะเติ้ลมันวิ่งออก
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย กูลนไฟ
มึงได้ยินเสียงกูระเบิดกูปะ
เผาเพื่อนเผาเพื่อนไอ้น้อง
ตายเปล่า
มาตรงไหนของมันวะ
น่าจะตายแล้วไปเติ้ล ตรงนี้มีรูเติ้ลไปเราต้องไปทางนี้
รูไหน
นี่นี่นี่
เยอะ อ๋อ
เติ้ล
อ๋อ อ๋อ
เติ้ลกูโดนดึง มันอยู่ข้างบนเติ้ล
อ๋อไอ้ที่นี่
จัดมัน
ปิดทางขึ้นไม่กูขึ้นไอ้
โอเค โอ้โหโคตรเหม็นเลยเติ้ลมึงทำอะไรเนี่ย
ทำไมฆ่ามันต้องเหม็นวะพี่แม่งเอ้ย
ยาก็ไม่มีโอเคไม่เป็นไรรีบไป
ขึ้นทางไหนอะ
นี่ไงบันไดเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอมึงเมาควันจนไม่เห็นบันไดเลย
ไม่เห็นเลยอะ
<laughs> โอ้เนี่ยดาดฟ้าเติ้ลด่านสุดท้ายแล้วโอ้
โอ้ย นี่ด่านห้าเนี่ย
เอาให้ได้นะพี่ว่าน่าจะเป็นเวฟใหญ่เติ้ล
ผมคิดว่าไม่ใช่
พี่ว่าเนี่ยแหละเวฟใหญ่ น่าจะมา
ผมคิดว่ามัน น่าจะแบบไต่ขึ้นมารัวๆเลยเว้ยแล้วคราวนี้เราก็ต้องแบบว่าขึ้นเครื่องบินได้ทันอะแบบในฉากอะเท่อะ
แน่ โอ้ตรงนั้นตรงนู้นมีสองสามตัวเห็นป่ะ ยิงแม่งเลยยิงเรียกเราต้องลงไปจัดการมันเติ้ล
จัดการเลย
อ๋อ ขาหัก กูก็เอ้ยตรงนี้มีกล่องยาเติ้ลอย่ายิงเรียกมัน ยา
ไหนกันแก
นี่นี่นี่ เคลียร์เลยเปิดมาก็ต้องเคลียร์ไอ้นาง อย่านะพี่
เยอะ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 
อย่านะพี่ตรงนี้มีกล่องยาเติ้ล First Aid จ้ะ อยู่ตัวเองเลยตาสุดท้ายแล้ว
สื่อสารส่งหอแล้ว
โอเคฮอกำลังมานี่คือด่านสุดท้ายของตอนแรกเราจะได้จบคลิปกันแล้วเติ้ลคืนนี้
เออนี่คืออะไรอ่ะพี่มันเป็น ยิงแล้วระเบิดเหรอ
ใช่ถังอ่ะยิงระเบิดได้ ใครเจ็บบ้างงั้นเก็บยาไปกับพี่นะ ตรงนี้มีปืนเติ้ลเปลี่ยนเปล่า
ไม่เปลี่ยน
เราต้องไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ อุ้ยระเบิดอีกที่ระเบิดไฟหลายอันเลยพี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหน
ตรงผมตรงผม
ขึ้นยังไง เออเก็บเลย
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันเพื่อนเก่านี่หว่า
เออเหมือนเราจะ ต้องรอฮอมาอย่างเดียวเหรอ นี่ไงกดเรียกฮออยู่ตรงนี้
กดไปแล้วนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยทีมช่วยเหลืออะไรวะน่ะ
โอเคปกป้องตัวเองเอาไว้หาที่สูงเร็วซอมบี้มันจะขยงโอ้โห
อู้
ไอ้ห่า
เต็มเลยแม่งสลายหายยังไวเลย
กูวิ่งกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูอยู่ที่สูงมาก
เหี้ยยิงทำบอดกูเฮ้ย hunter ไม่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 
เติ้ลพี่อยู่คนเดียว
อะไรเนี่ยประตูเปิดไม่ได้โอ้โห ยอด very good
<laughs> ผีเห็นตูดผี
ปั๊มยานาดานเลย อยู่นี่แหละพี่
กูเห็นตูดผี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นะโดน
เติ้ลกูไปแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เติ้ลมันจะได้ขึ้นมาทางเดียวเติ้ลมาทางกู
พี่ต้องไปหาเพื่อนเก่าเว้ย ไปหาป้อมปืนพี่
ไหนอะ
นั่นไง
ไปดิพี่
เอ้า
เอา <laughs> อุ้ยเติ้ลมีเสียงร้อง
พี่
ตัวอะไรอะ
พี่เหรอ
Hunter โอเคตาย
เร็ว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 
อุ้ยตัวปลาหินเติ้ลไปละ
กูคิดเคแม่ง เอายาให้แม่งเอายาหมดเลยแต่กูอะ
ยาอยู่กับพี่เอามาเอามามามาขึ้นมากระโดดขึ้นมา
ตามมาหาพ่อ พี่ขอร้องยา เอามันไอ้นี่ตายห่าเลยพี่
โดนย่าง เครื่องบินเมื่อไหร่จะมาเนี่ย <laughs> Hunter อีกแล้ว ชี้ยิงไม่พักเลย เอาไอ้ห่าเพื่อนคิดว่าซอมบี้ อยู่เนี่ยแหละเติ้ล
โอ้ย มันยิงไม่ถึง
เต็มเลยวะเต็มเลยวะกูเอาชีวิตรอดแล้ว กูหนีไปเอาชีวิตรอดแล้วไอ้เหี้ย
ปากกูอะอ้าว
ไอ้เหี้ยบูไอ้ Hunter เสียง Hunter ตายยังหมาเลยได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน ไอ้เชี่ยนี่ไงพี่ ยิงยาว
เฮ้ยกูไปขึ้นที่สูงก่อนกูยังไม่อยากตายกูมาละ
อย่าไปโดนตัวได้ป้าไม่ชอบเลยวะ
อุ้ยติดไฟ โอ้ยมันลื่นตาย กูรอดแล้วตรงนี้ เมื่อไหร่เครื่องบินจะมาเติ้ลตัวติดไฟอยู่ข้างล่าง
โอ้ย ไอ้เชี่ยแม่งบินตกตึกไปแล้วนะไอ้เชี่ยนั่นน่ะ เชี่ยนี่มึงเอาใครไอ้สัตว์ยิงตายห่าเลย พี่ช่วยไอ้นั่นหน่อยดิ
มีคนอยู่ใกล้ๆ
เอาอยู่
มายังเครื่องบิน
รอชาติหน้า
โอ้มีผีมาอีกเติ้ลเห็นแล้วไอ้ตัวกล้ามโตเติ้ลไปเอาระเบิดไฟเลยด่วนๆ
อยู่กับผมรถไฟ ไหนว่าตัวกำโตอ่ะ
นี่อยู่ตรงนู้นหน้ามึงเลย ปาไม่โดน
กู
<laughs> โอเคมาติดไฟแล้วมาติดไฟ
พี่ ยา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  ร้อน
แล้วมึงร้องอะไรขนาดนั้น มันร้องอะไรขนาดนั้น
พอมาแล้ว
โอ้ยเติ้ลซอมบี้มา เร็วๆไหนอะฮอไหนฮอมึงอะ
แม่งลงไปจอดนู่นไอ้เหี้ย
โอ้ยนู่นนู่น
พวกกูยิงทนโทษ
เติ้ลลูกกระสุนปืนกูหมดเติ้ลลูกกระสุนปืนกูหมด เติ้ลลูกกระสุนปืนกูหมด
เริ่มเหลือ13พี่
ข้างหลังข้างหลังเติ้ลกูโดน <laughs> เติ้ล ไอ้เหี้ยไปเลยทิ้งกู ไม่ปล่อยกูตายไม่จริง
พี่อยู่ไหนอะพี่ขึ้นเครื่องมาปะ
กูตายไปแล้ว <laughs> กูตายไปแล้ว
<laughs>
ตอนนี้กูกำลังเดินไอ้นี่ขึ้นบันไดไปหาพวกมึงไอ้เหี้ยไอ้ตัวลิ้นยาวมาดึงกูลงไป
หันหลังมายิงแล้วอ่ะ
กูตายไปแล้วกูตายไปแล้ว
มันน่าจะขึ้นมาหมดมั้งพี่
อืม
เอ้ยเมอร์ซี่คิว
ลุกอ้วน <laughs> ได้ทำอะไรสำเร็จ
พี่ได้ปะ
นี่ ไว้อะไรให้กับกู
<laughs>